เมื่อกี้มึงยังชม โอ บี อยู่เลย ตอนนี้มึงด่า โอ บี กันอีกแล้ว
<laughs>
โอ้ใจยากจริงๆชาวเน็ตเนี่ย
เออ ต่อไปหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามครับ track B ศุภทัศน์ บุญเรือง ศุภทัศน์ บุญเรืองครับ พี เอช ซี Racing Performance เอส เค เอส Turbo
โอ้ นี่ด่า โอ บี อย่างนี้เลยครับคุณเกียงศักดิ์
อะไร โอ้ยไม่ต้อง
โอ บีแล้วก็คอควายอ่ะ
ต้องขนาดนั้น
เออ
เวลาเราคุยกันเราคุยกันเล่นๆครับ
โหดไป ถ้าเขาโมโหเขาไม่ทำงานเขาชักปลั๊กขึ้นมาก็เลิกดูนะครับ
ครับ
ใจเย็นๆครับ คือปัญหาตรงนี้มันเยอะครับ
อืม
คือผมก็แจ้งปัญหาทุกท่านไม่ได้ เรื่องเวลาต้องรอก่อนนะครับ
ครับผม
กำลังเดินสายไฟใหม่หมดนะครับ เอ่อ อันนี้แจ้งให้ท่านทราบนะครับ
คือหลายคนไม่เข้าใจในการโอ้โหการที่จะทำให้งานนี้มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ง่ายมันเป็นการประชุมใหญ่มันเป็นการเตรียมการอะไรต่างๆนะอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นมันก็ต้องรีบแก้อยู่แล้วมันไม่ได้
ครับ
ปล่อยนิ่งเฉยอะไร
เลิกดูแล้วสามร้อยใครจะรับผิดชอบ ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีคืน กดยกเลิกเองฮะ
ครับ
ครับ
เอาแล้วยกอีกแล้วคันนี้
แปดแปด
เอางั้นเลยเหรอ
เอาเดี๋ยวดูดิ
เฮ้ยเบาแล้วไม่มีควันละยก
ไม่ถ้าไม่ยกนี่แปดแปดนะ
โอ้ย อ่าถ้าไม่ยกก็มีใกล้เคียงเลย เก้าสามสองหนึ่งมาดูคันสุดท้าย หนึ่ง